ถ้าใครเคยได้ไปเยี่ยมเยียนกรุงโซล ท่านก็จะพบอนุสาวรีย์ขนาดใหญ่ของชายผู้หนึ่ง ใส่ชุดเกราะเต็มยศยืนอยู่ อนุสาวรีย์แห่งนี้อุทิศให้กับอีซุนซิน แม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพเรือ โชซอน ผู้ต่อต้านการรุกรานของกองทัพญี่ปุ่น อีซุนซินเป็นนายทหารที่มีใจเด็ดเดี่ยว เขารักชาติ รักประชาชน เขามีความเป็นทหารเต็มตัว เขามีความเป็นสุภาพบุรุษเต็มร้อย เขาไม่ได้ปรารถนายศศักดิ์หรือเงินทองใดๆ อีซุนซินปฏิบัติหน้าที่ทหารอย่างเต็มกำลังทุกครั้ง ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากสักเพียงใดก็ตาม หลังจากโอโดะ โนบุนากะเสียชีวิต ฮิเดโยชิ โตโยโตมิ ขึ้นครองอำนาจในญี่ปุ่น ฮิเดโยชิมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะรุกรานราชวงศ์หมิงของจีน แต่ก่อนที่จะเข้าถึงราชวงศ์หมิง ญี่ปุ่นจำต้องครอบครองโชซอนเสียก่อน เพราะโชซอนเป็นพันธมิตรที่สำคัญและปากทางที่จะเข้าสู่ดินแดนจีน ฮิเดโยชิตั้งความหวังไว้มากกับการบุกเข้ายึดโชซอน หากแต่ว่าความฝันของฮิเดโยชิต้องพังทลายเพราะอีซุนซิน นายพลเรือแห่งโชซอนผู้นี้เอง วัยเด็กและการรับราชการ อีซุนซินเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็ก เขาโปรดปรานเกมสงครามมาก เขามักจะเป็นผู้นำเพื่อนในการเล่นเกมต่างๆอยู่เสมอ นอกจากนี้อีซุนซินยังมีฝีมือในการยิงธนู และยังสามารถประดิษฐ์คันธนูในรูปแบบของตนเองขึ้นมาอีกด้วย เมื่อเติบโตเป็นวัยรุ่น อีซุนซินได้ไปสอบเข้ารับราชการฝ่ายทหาร เขาได้แสดงฝีมือในการยิงธนูให้กับเหล่ากรรมการได้ประจักษ์ แต่ทว่าเขากลับพลาดระหว่างการสอบขี่ม้า ทำให้อีซุนซินไม่ผ่านการสอบไปอย่างน่าเสียดาย อีซุนซินจำต้องรอไปอีกหนึ่งปี จนกว่าเขาจะสอบเข้ารับราชการได้สำเร็จ หลังจากได้เป็นนายทหารแล้ว เขาถูกส่งไปชายแดนทางตอนเหนือเพื่อรับมือพวกแมนจู อีซุนซินป้องกันชายแดนอย่างดีเยี่ยม เขาเอาชนะชาวแมนจูได้หลายครั้ง ด้วยการใช้กลลวง ครั้งหนึ่ง เขาล่อพวกแมนจูเข้ามาติดกับดักแล้วบดขยี้เสียจากทุกทิศทาง หากแต่ว่าในราชสำนักโชซอนมีระบบอุปถัมภ์ที่ใหญ่โต ชัยชนะของอีซุนซิน ทำให้นายทหารในกองทัพหลายคนอิจฉาเขา แม้กระทั่งคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาของเขาเอง เหล่าทหารการเมืองอย่างแม่ทัพ อีอิวจึงใส่ความอีซุนซินว่าหนีทัพระหว่างการศึก ดังนั้นเพราะวิธีการที่สกปรก ทำให้อีซุนซินถูกปลด นำตัวไปจำคุก และทำการทรมานจนอีซุนซินแทบปางตาย การกำจัดแม่ทัพที่มีอนาคตและมีความสามารถเช่นนี้ มีส่วนสำคัญยิ่งทำให้กองทัพโชซอนอ่อนแอ เพราะในกองทัพมีแต่ทหารการเมืองที่ใช้เส้นสายเกื้อหนุนกันเอง คนที่เก่งแต่ไม่มีเส้นสายจึงไม่มีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญเลย ดูแลชายฝั่งทะเล หลังจากออกมาจากคุก อีซุนซินกลายเป็นทหารเลวคนหนึ่ง แต่ด้วยความสามารถและความเป็นผู้นำ เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่นาน อีซุนซินได้กลับมาเป็นแม่ทัพอีกครั้ง หน้าที่ใหม่ของเขาก็คือดูแลป้อมปราการชายฝั่งทะเลอย่างเช่น ป้อมวานโดเป็นต้น ระหว่างที่ดูแลเมืองท่าชายฝั่งทะเล อีซุนซินได้พัฒนากองเรือที่มีอยู่เดิมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกองเรือเต่า กองเรือนี้จะมีบทบาทสำคัญยิ่งในการต่อต้านการบุกของญี่ปุ่น ในคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ฮิเดโยชิส่งทหาร สองแสน คนบุกเข้าดินแดนโชซอน ฝ่ายญี่ปุ่นมีกองเรือขนาดใหญ่เพื่อทำลายกองเรือของโชซอน และมีเรือลำเลียงอีกจำนวนมาก ไว้ขนย้ายเหล่าทหารราบ อาทิเช่นพวกซามูไร ผู้นำญี่ปุ่นอย่างฮิเดโยชิออกคำสั่งว่าญี่ปุ่นจะชนะสงครามได้ก็ต่อเมื่อสามารถควบคุมทะเลได้เท่านั้น ด้วยความที่เป็นแม่ทัพบก อีซุนซินไม่มีประสบการณ์ในการรบทางทะเลมาก่อนเลย แต่ทว่าระหว่างที่เขาอยู่ที่รักษาเมืองท่า อีซุนซินได้ทำความเข้าใจกับความเป็นไปของภูมิอากาศและภูมิประเทศ และกระแสน้ำ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นตัวแปรสำคัญในสงครามทางทะเล อีซุนซินยังศึกษากองเรือญี่ปุ่นมาอย่างดีว่าใช้กลยุทธ์อย่างไร วิธีรบของญี่ปุ่นถือว่าเรียบง่าย ทหารเรือญี่ปุ่นจะนำเรือเร็วเข้าประชิดเรือโชซอน แล้วจะใช้บันไดพาดปีนเข้ามาเพื่อต่อสู้ระยะประชิด ฝ่ายญี่ปุ่นหมายใจว่าจะใช้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ระยะประชิดของพวกซามูไรบดขยี้ทหารโชซอนให้แตกพ่าย กลยุทธ์ลักษณะนี้คล้ายกับวิธีรบของชาวโรมันในสงครามพิวนิกครั้งที่หนึ่ง ดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าเป็นวิธีรบที่จัดว่าโบราณมากๆ สำหรับอีซุนซิน เขามีข้อจำกัดหลายประการ เขามีกำลังพลที่น้อยกว่าญี่ปุ่น กำลังพลแต่ละนายไม่ได้สู้รบเก่งกล้าเท่ากับซามูไรญี่ปุ่น เรือที่เขามีก็น้อยกว่า แต่ทว่าสิ่งที่เขาเหนือกว่าญี่ปุ่นก็คือ เขามีปืนใหญ่ที่มากกว่าและทันสมัยกว่า ดังนั้นการจะพิฆาตญี่ปุ่นได้ จึงต้องไม่ให้เรือญี่ปุ่นเข้าใกล้เรือโชซอนได้ ท้ายที่สุดเขาก็หาวิธีจนได้ เขาจะใช้เรือเต่าที่มีเพดานคลุมดาดฟ้าของเรือในการรบ เพราะเรือเต่าไม่มีดาดฟ้าที่เปิดโล่งให้ทหารญี่ปุ่นเข้ามาได้ นอกจากนี้เขายังมีกองเรือพานนกเซียน ซึ่งเป็นเรือหุ้มเกราะ กองเรือทั้งสองรูปแบบจะติดปืนใหญ่รอบทิศ แล้วยิงกระหน่ำพวกญี่ปุ่นให้แหลกไปจากระยะไกล ไล่ทำลายกองเรือญี่ปุ่น เมื่อกองเรือญี่ปุ่นมาถึงบริเวณที่เขารักษาการอยู่ อีซุนซินเข้าโจมตีทหารญี่ปุ่นที่ออกโป โดยใช้วิธีการดังกล่าว กองเรือโชซอนมีเรือรบเพียง สี่สิบสาม ลำ และเรือหาปลาอีก สี่สิบหก ลำ เข้าบุดขยี้กองเรือญี่ปุ่นจำนวน ห้าสิบ ลำที่ไม่รู้ตัวจนแตกยับเยิน ญี่ปุ่นเสียเรือไป ยี่สิบหก ลำ ทหารล้มตายจำนวนมากมาย ส่วนโชซอนมีทหารบาดเจ็บสามคน และไม่เสียเรือสักลำเดียว หลังจากนั้นไม่นาน นายพลเรืออี ก็บุดขยี้กองเรือญี่ปุ่นอีกครั้ง เขาล่อกองเรือญี่ปุ่นออกมาจากอ่าว แล้วยิงกระหน่ำด้วยการใช้เรือเต่า เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง โชซอนมีทหารบาดเจ็บห้าคน ไม่เสียเรือเลยสักลำเดียว ส่วนกองเรือญี่ปุ่นทั้ง สิบสาม ลำ ถูกทำลายทิ้งทั้งหมด อีซุนซินเป็นผู้ที่ห่วงใยทุกสุขของราษฎรอย่างมาก และเขาไม่มีรีรอที่จะเข้าช่วยทันที ถ้ามีราษฎรถูกทำร้าย เหล่าราษฎรจึงรักอีซุนซินมาก พวกเขาจึงยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อนำข้อมูลสำคัญมาบอกเขา ตัวเขาเองยังเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อเหล่าทหาร เขาดูแลบรรดาทหารของเขาอย่างดีเยี่ยม ชัยชนะติดๆกัน โดยไม่มีทหารตายเลย ทำให้ทหารของเขาต่างคิดว่าไม่ว่าศัตรูจะมีมากเท่าไหร่ ตราบใดที่อีซุนซินยังอยู่ พวกเขาจะไม่มีทางพ่ายแพ้ ดังนั้นเมื่อเห็นเขาบัญชาการรบ บรรดาทหารเรือโชซอนก็มีใจที่จะต่อสู้ ถึงแม้ว่าในขณะนั้น โชซอนกำลังจะแพ้สงครามก็ตาม เพราะญี่ปุ่นขึ้นบกได้ทางอื่นและกำลังบุกตีโชซอนอย่างบ้าระห่ำ วันที่ สิบ กรกฎาคม คศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง อีซุนซินทำลายกองเรือญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด ลำ ที่ตังโป โดยไม่สูญเสียเรือรบสักลำเดียว สามวันต่อมา เขาก็เข้าทำลายกองเรือญี่ปุ่น ยี่สิบหก ลำ ที่เข้าต่อสู้ที่ตงหังโปทั้งหมด วิธีการสู้รบครั้งนี้เขาล่อกองเรือญี่ปุ่นออกมาที่ทะเลเปิด แล้วเอาเรือหุ้มเกราะเข้าล้อมและถล่มด้วยปืนใหญ่ ตามด้วยเข้าชนทุกทิศทาง ทหารญี่ปุ่นถูกสังหารเรียบพร้อมกับนายพลเรือ ความเสียหายของกองเรือญี่ปุ่นที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ฮิเดโยชินั่งไม่ติด เขาสั่งให้แม่ทัพเรือของญี่ปุ่นที่มีฝีมือที่สุดสามคนมาต่อสู้กับนายพลเรืออีทันที วากิซากะยาซึฮารุ คือคนแรกที่ปะทะกับอีซุนซิน ที่หมู่บ้านฮันซาน เขาปรารถนาจะบดขยี้กองเรือโชซอนให้ได้เร็วที่สุด เขามีเรือมากถึงร้อยลำ เทียบกับอีซุนซินที่มีเพียงเจ็ดสิบลำ อย่างไรก็ดี อีซุนซินรู้ข่าวล่วงหน้าว่าจะมีกองเรือญี่ปุ่นมา เขาจึงเลือกที่จะเข้าโจมตีทันที เขาใช้เรือหกลำล่อกองเรือส่วนใหญ่ของญี่ปุ่น ไปที่ทะเลเปิดเช่นเดิม แล้วจึงใช้กองเรือล้อมกองเรือญี่ปุ่นจากสามด้าน คำสั่งของอีซุนซิน คือให้หลีกเลี่ยงการเข้าปะทะระยะประชิดของญี่ปุ่นอย่างเด็ดขาด กองเรือโชซอนจึงถล่มกองเรือญี่ปุ่นอย่างหนักด้วยปืนใหญ่ และใช้วิธีการหลบหลีกไม่ให้เรือญี่ปุ่นสามารถเข้าใกล้ เท่านี้ดาบซามูไรก็ไร้ค่า ทหารญี่ปุ่นถูกสังหารคนแล้วคนเล่า เมื่อจบสิ้นการต่อสู้ ฝ่ายญี่ปุ่นเสียเรือมากไปถึงห้าสิบเก้าลำ ทหารล้มตายหลายพันคน ฝ่ายโชซอนไม่เสียเรือเลย ทหารก็ตายไปเพียงสิบเก้าคนเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน พวกญี่ปุ่นก็พ่ายแพ้อีกครั้ง เมื่ออีซุนซินนำกองเรือหนึ่งร้อยหกสิบหกลำ เข้าทำลายกองเรือญี่ปุ่นที่ปูซานที่มีสี่ร้อยเจ็ดสิบลำ ที่นำโดยพลเรือทั้งสามที่ฮิเดโยชิเรียกมา ญี่ปุ่นเสียเรือไปถึงเกือบหนึ่งร้อยลำ บ้างว่ามากถึงหนึ่งร้อยสามสิบลำ ส่วนโชซอนเสียทหารไปสามสิบคน เรือไม่เสียเลยสักลำเดียวเช่นเดิม ข่าวความพ่ายแพ้ยับเยินมาถึงฮิเดโยชิ ทำให้ผู้นำญี่ปุ่นตัดสินใจสั่งให้กองเรือญี่ปุ่นอยู่แต่ในท่าเรือทันที กองเรือโชซอนจึงเป็นฝ่ายครองทะเลทั้งหมด และตัดเสบียงอาหารที่เข้ามาช่วยเหลือกองทัพญี่ปุ่นในเกาหลี กองทหารญี่ปุ่นขาดเสบียงจึงไม่อาจจะบุกตีโชซอนต่อได้ กองทัพสนับสนุนจากราชวงศ์หมิงของจีนเริ่มเข้ามาช่วยเหลือ กองทัพบกโชซอนจึงเป็นฝ่ายรุกกลับ และไล่ตีกองทัพญี่ปุ่นให้เสียที่มั่นไปทีละจุด ฮิเดโยชิไม่มีทางเลือกจึงสั่งให้ทหารญี่ปุ่น ถอยทัพลงมาอยู่ที่ปูซาน และเปิดการเจรจาสงบศึกทั้งสองฝ่ายสงบศึกกันในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม การสู้รบจึงหยุดลงชั่วคราว ถูกปลดออกจากตำแหน่ง ห้าปีผ่านไป พวกญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้ง โดยคราวนี้ฮิเดโยชิรู้ว่าถ้าอีซุนซินยังเป็นแม่ทัพเรืออยู่ เขาไม่มีทางยึดโชซอนได้ เขาจึงใช้แผนจารชนโดยลักลอบติดต่อกับพวกนายทหารการเมืองของโชซอน เพื่อใส่ความให้อีซุนซินถูกประหารชีวิตหรือถอดออกจากตำแหน่งไปเสีย ทหารการเมืองเหล่านี้จึงสั่งให้อีซุนซินเข้าโจมตีทหารญี่ปุ่น แต่เขาปฏิเสธเพราะว่าจุดเหล่านี้ล้วนแต่อันตรายและเสี่ยงมากเกินไป เขาจึงโดนปลดโดนจับกุมและนำตัวไปขังคุก นอกจากนี้ยังถูกทรมานอีกมากมาย ตัวพระเจ้าซอนโจ เองปรารถนาจะประหารชีวิตอีซุนซินเสีย เพราะอิจฉาในความนิยมของเขาในหมู่ประชาชน แต่โชคยังดีที่มีเสนาบดี ยะจองทัก ขอพระเจ้าซอนโจเอาไว้โดยขอให้ทรงเห็นแก่ความดีความชอบที่อีซุนซินเคยทำมาก่อน อีซุนซินจึงรอดตายมาได้หวุดหวิด เมื่อปราศจากอีซุนซินกองเรือโชซอนอ่อนแอลงมาก เพราะแม่ทัพที่ส่งมาใหม่ไม่อาจเทียบอีซุนซินได้เลย ญี่ปุ่นเห็นเป็นโอกาสจึงส่งนายพลเรือมือหนึ่งอย่าง ทาดุ ทาคาดุระ พร้อมกับกองเรือมหาศาลถึง หนึ่งพัน ลำมาทันที กองเรือญี่ปุ่นได้ทำการซุ่มโจมตีกองเรือทั้งหมดของโชซอนที่มี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลำ จนพินาศยับเยิน ทั้งนี้การซุ่มโจมตีทำให้กองเรือญี่ปุ่นประชิดกองเรือโชซอนได้ แต่ที่ผ่านมาญี่ปุ่นไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย เพราะอีซุนซินระวังตัวมาก ความพ่ายแพ้ย่อยยับของโชซอนทำให้ทหารเรือที่อีซุนซินฝึกฝนและใช้บทขยี้พวกญี่ปุ่น ถูกสังหารไปเกือบทั้งหมด เช่นเดียวกับกองเรือที่ถูกทำลายสิ้น เหลือแต่เพียงเรือหุ้มเกราะ เพียง สิบสาม ลำเท่านั้นที่เอาตัวรอดมาได้ เพราะว่าแม่ทัพผู้คุมกองเรือไม่ได้นำกองเรือเข้าสู่สมรภูมิตามคำสั่ง ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อีซุนซินมีชื่อเสียงไปมากกว่าเดิม การรบแห่งมะยองนายาง ความพ่ายแพ้ยับเยินทำให้พระเจ้าซอนโจทรงจำต้องคืนตำแหน่งให้อีซุนซิน แต่เมื่อพระองค์รู้ว่าเหลือเรือทั้งหมดเพียง สิบสาม ลำเท่านั้น และทหารเรือ สองร้อย คน พระองค์จึงส่งไปบอกว่าให้อีซุนซินทิ้งเรือเหล่านั้น แต่อีซุนซินปฏิเสธโดยทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์ยังมีตายและมีเรืออยู่อีก สิบสาม ลำ พวกศัตรูไม่มีวันที่จะปลอดภัยได้ในทะเลตะวันตก อีซุนซินกล่าว การจะเอาชนะกองเรือมหาศาลของญี่ปุ่น ด้วยกองเรือที่มี สิบสาม ลำ เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่นั่นไม่ใช่สำหรับแม่ทัพเรืออย่างอีซุนซิน เขาส่งกองเรือบางส่วนออกไปเผชิญหน้ากับกองเรือญี่ปุ่น ทาดุ ทาคาดุระ แม่ทัพเรือญี่ปุ่นได้ยินว่าอีซุนซิน นำกองเรือโชซอนมาต่อสู้เพียง สิบสาม ลำ เขาจึงนำเรือออกทันที สามร้อยสามสิบสาม ลำ ทาคาดุระตั้งใจขยี้กองเรือโชซอนที่เหลือให้พินาศไปเสีย แต่เขาลืมไปว่าคู่ต่อสู้ของเขาไม่ใช่แม่ทัพโชซอนที่เขาเคยเอาชนะง่ายๆครั้งก่อน แท้จริงแล้วอีซุนซินส่งกองเรือมาเพื่อล่อให้กองเรือญี่ปุ่นเข้ามาที่คาบสมุทรมะยองนายาง ซึ่งแคบและกองเรือญี่ปุ่นจะเข้ามาได้ทีละลำเท่านั้น นอกจากนี้อีซุนซินยังได้เลือกวันอย่างดี เขาเลือกวันที่มีหมอกลงและกระแสน้ำไหลแรง ทำให้กองเรือญี่ปุ่นของทาคาดุระยากต่อการควบคุม เรือญี่ปุ่นจึงชนกันเองไปหลายลำ เมื่อกองเรือญี่ปุ่นมาถึง กองเรือโชซอนจึงกระหน่ำด้วยปืนใหญ่จมเรือญี่ปุ่นไปทีละลำ กองเรือญี่ปุ่นที่รวมตัวกันเป็นกองเรือใหญ่ และไม่สามารถควบคุมได้เพราะกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก จึงเป็นเหมือนเป้านิ่งให้ทหารโชซอนยิงถล่มด้วยปืนใหญ่ ทาโดะทาคาดุระเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งให้ถอยทัพ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เมื่อคุรุชิมะ มิชิฟูสะ ไตเมียคนหนึ่งถูกตัดหัวเสียประจาน ส่วนทหารจำนวนมากกับอีกเรือ สามสิบเอ็ด ลำถูกทำลายจนย่อยยับ ทั้งนี้การที่กองเรือญี่ปุ่นมีมากกว่ากองเรือโชซอนถึง ยี่สิบห้า เท่า สามร้อยสามสิบสาม ลำต่อ สิบสาม ลำ ชัยชนะที่มายองนายางของอีซุนซิน จึงได้รับการยกย่องจากนักการทหารตะวันตกว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์สงครามทางทะเลของโลก จากไปกลางสมรภูมิ ชัยชนะที่มายองนายางทำให้ โชซอนเป็นฝ่ายกลับมาได้เปรียบ ราชวงศ์หมิงของจีนเริ่มส่งกำลังทหารเรือเข้ามาช่วยเหลือ อีซุนซินได้นำกองเรือเข้าทำลายเรือญี่ปุ่น ที่เข้าส่งเสบียงอย่างหนัก กองทัพญี่ปุ่นเริ่มขาดเสบียงและขาดขวัญกำลังใจที่จะต่อสู้ ประกอบกับในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ฮิเดโยชิได้เสียชีวิตลง บรรดาองคมนตรีสั่งกองทัพญี่ปุ่นในโชซอนให้ถอย เหล่าแม่ทัพญี่ปุ่นจึงเตรียมกองเรือขนาดใหญ่เพื่อลำเลียงทหารกลับบ้าน อีซุนซินและเฉินหลิน แม่ทัพหมิงนำกำลังเข้าโจมตีกองเรือของญี่ปุ่น กองเรือผสมหมิงโชซอนมีเรือเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบหกลำ เข้าสู้กับกองเรือญี่ปุ่นมีมากถึงห้าร้อยลำ สถานการณ์กลับกลายเป็นว่ากองเรือผสมโชซอน และหมิงเป็นฝ่ายได้เปรียบ เรือพันธมิตรเริ่มยิงกระหน่ำไล่เรือญี่ปุ่นแหลกลาน หากแต่ว่าในขณะที่สงครามกำลังถึงจุดสูงสุด อีซุนซินกลับถูกกระสุนปืนที่ยิงสุ่มมาเข้าใกล้บริเวณหัวใจ เขาล้มลงทันทีและตระหนักว่าบาดแผลดังกล่าวถึงตาย อีซุนซินกล่าวกับลูกชายของเขาว่า สงครามกำลังจะชี้ขาดอยู่แล้ว เจ้าจงใส่เสื้อเกราะของข้า แล้วตีกลองให้กำลังใจเหล่าทหาร ไม่ต้องประกาศการตายของข้า อีซุนซินกล่าว ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น อีซุนซินก็สิ้นชีวิตลง การต่อสู้วันนั้นจบลงด้วยความพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง ของกองทัพเรือญี่ปุ่นฝ่ายญี่ปุ่นเสียเรือไปถึงสองร้อยลำ และทหารเกือบ สองหมื่น คน โดยทหารหมิงและโชซอนสิ้นชีวิตไปเพียงห้าร้อยคนเท่านั้น การจากไปของอีซุนซินทำให้ชาวโชซอนเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก เพราะเขาเปรียบเหมือนศูนย์รวมจิตใจของราษฎร แต่ราชสำนักโชซอนกลับไม่ได้แสดงออกเลย เพราะพระเจ้าซอนโจ และเหล่าขุนนางต่างอิจฉาในความนิยมและความสามารถของอีซุนซินมาโดยตลอด อีซุนซินได้รับการยกย่องในเวลาต่อมาและเป็นฮีโร่ของชาวเกาหลีทั้งปวงมาจนถึงทุกวันนี้เพราะเขาเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านการรุกรานของชาวต่างชาติ ในทางยุทธศาสตร์อาจจะกล่าวได้ว่าโชซอนไม่ถูกญี่ปุ่นยึดครองก็เพราะอีซุนซิน เขาตัดการส่งกำลังบำรุงของกองทัพญี่ปุ่นในโชซอนทั้งหมด และยังสังหารทหารญี่ปุ่นไปหลายหมื่นคน ญี่ปุ่นไม่อาจจะรับความเสียหายเช่นนั้นได้ความฝันของฮิเดโยชิจึงพังทลาย นักการทหาร แม้แต่ในญี่ปุ่นและชาติตะวันตกจึงชื่นชมในความสามารถและความกล้าหาญของอีซุนซินมาจนถึงทุกวันนี้นายพลโตโกแม่ทัพเรือญี่ปุ่นผู้บดขยี้กองเรือรัสเซียราบคาบในสงครามรัสเซียญี่ปุ่น และได้รับสมญานามว่าเนลสันแห่งโลกตะวันออกได้กล่าวสดุดีนายพลเรืออีว่า มันอาจจะเหมาะสมถ้าจะเปรียบผมกับลอร์ดเนลสัน แต่ไม่ใช่อีซุนซินแห่งเกาหลี เพราะไม่มีใครเทียบเขาได้โตโกกล่าว สรุปแล้วอีซุนซินมีประวัติการทำสงครามทางเรือ ยี่สิบสาม ครั้ง เขาไม่เคยพ่ายแพ้เลยสักครั้งเดียวจนกระทั่งสิ้นชีวิตในการรบครั้งสุดท้าย ที่นออย่าง ซึ่งกองทัพของเขาได้รับชัยชนะ ความสามารถความรักชาติ ความกล้าหาญและคุณธรรมของเขา จึงได้รับการเชิดชูตราบนานเท่านาน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง นี่คือเรื่องราวการรบที่สุดบ้าระห่ำ ของอีซุนซิน ในศึกแห่งทางทะเล และเป็นศึกที่บอกโลกว่าเขานั้นเป็นผู้นำการรบแม่ทัพที่ มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในด้านทางทะเล ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.